ใช่เหรอทำไมเขาเดินขึ้นไปได้อะ
เนี่ยเขาก็มีไป อาจจะมีก็ได้นะ
เขาเดินขึ้นไปอะเดินรอบไปเห็นนะ
เออ
ไงพิพิธภัณฑ์เปล่า
นี่ไงบ้านสวย วิวสวย
อืมถ่ายรูปอยู่วิดีโออยู่
วิวสวยๆจ้ะ
อืม ตกแต่งภายในสวยปะ
อะไรสวยสวยแต่งแบบ นี่ รูปอะไรสวยจังเลย
อะไรวะ ฮาเซ
นี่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 รูปเก่า
ไม่เก่ามากหรอก อืม โรม
นี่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 
ออสเตรีย ออสเตรีย อืม
เดี๋ยวลง เดินรอบๆนะคะ ไม่รู้ข้างหน้าจะมีอะไรก็เดินไปสิ น่าหมดแล้ว เป็นประติมากรรม ของเก่า ไม่มีอะไรเดินแบบเอาบรรยากาศ
วิววิวนั่นน่ะวิวตรงนั้นน่ะวิวสัน
ว้าวเย้ นี่ไง เขาใหญ่นะจ๊ะสวัสดี
วิดีโออยู่
โอ้ โอโซน
ครับ ครับ
คุ้มนะคะคุ้มคุ้ม
เสียค่าข้าว
มามาถ่ายตรงนี้ด้วยนี่ทางลงนี้ ทางนี้ดิแล้วถ่ายทางลง ตรงนี้จะเห็นสวยมาก จ้ะตรงเนี้ย
อ่ะหน้า อืมโอเค
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้สวย มุมมุมตรงนู้นน่ะจะสวยมองแล้วแต่คนมุมมอง
อืม
ค่อยๆค่อยๆไล่ไป ลงมาเนี้ยฝั่งนี้ อันนี้ไว้สำหรับถ่ายรูปนะคะ วิวดี อะไรนี้นะคะ ต้นไม้อันสวยงามสวนสวนสวยสวนสวนสวย
อืม
อ่ะยิ้มสยอง
ยิงสยอง
ยิ้มนะคะแต่ว่าสยองดูสยองอย่างนี้
เคยเป็นร้านอาหารมั้ง
มันคงเป็นร้านแบบ ร้านไอ้พวกร้าน gift shop
gift shop
ร้านเล็กๆไง
โควิดนะ
เออช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมันก็เลย
โควิดนะ เดินไปดิ เดินไปสิ
มันไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเดินดูดิ
เดินไปสิ
สุดท้ายแล้วค่ะ
เนี่ยทางลงอยู่เนี่ย
เออ จริงเหรอเฮ้ยตรงนู้นเรายังไม่เดินเลย
เนี่ย
เอาหรอไป ไปด้วยไปไป เอาลงไปก่อนไหม
จะขึ้นไปดูไหม
ไปเด็ก
หืม หืม ให้ตากล้องเดินตาม ไม่ใช่ตากล้องเดินนำ
แล้วก็ทำน้ำก่อน
หืม
ขึ้นทางนี้
ใช่ ไปดิ
เข้าไปเข้าไปในนี้ก่อนนะ
ห้องน้ำไง เข้าไปทำไมห้องน้ำไง ห้องน้ำไง อ๋อ ท่านนะครับ ขึ้นขวาเขาถ่ายรูปอยู่
อ้าวนุ่งครับวิววิววิวสวย
อือหือ
ขึ้นนะคะทางขึ้น แม่จะสู้
เดินนำไหม
เดี๋ยวไปขึ้น โอ้แม่
ค่อยๆเดิน
ดีไม่มีร่ม แม่กูดู โอ้ย คุ้มเว้ย ขอหอบก่อน หอบร่างกายสังขาร นี่ค่ะ โอ้ยดูดูดู ว้าว Amazing
ไทยแลนด์ เขาใหญ่ <laughs>
ถ้าแหงนไปอีกทีนะกูตกไปเลยนะเนี่ยอีกต่อ
ใช่ จะแงนทำไม
ปวด
มุมสัตว์ เราก็เดินครบแล้วนี่
ดูตรงไหนที่ไม่ครบ ไปแล้ว
เดินแล้ว
ตรงนู้นก็ยังไม่ได้ไป สัตว์ตรง
ไปแล้ว
สัตว์ตรงนู้นยังไม่ได้ไป
ไปแล้วก็ที่เดียวกับที่เราให้อาหารเมื่อกี้ไง
ไม่ตรงนู้นไง
อันนั้นก็ส่วนตรงนู้นไงไม่ใช่ใช่
นู่น ไปหมดยัง
หมดแล้วที่จัดแสดงเอาหมดแล้ว
เอาเหรอแล้วก็ไป
นะ
อุ๊ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งจังเลยดูเด็กเลย
Very good ญี่ปุ่น
Good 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 very good
ญี่ปุ่น
อ๋อเกาหลี
ญี่ปุ่น โบกุก็มาแล้ว
น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่น เขาก็พูดภาษาญี่ปุ่น แต่ทำไมผู้หญิงใช้โบกุวะ
หน้ามันหน้าเหมือนจะญี่ปุ่นนะ
ก็ญี่ปุ่นไง ไม่เหมือนอะภาษาที่เขาพูดก็ใช้ชัดแล้ว แต่ไม่เข้าใจทำไมผู้หญิงยังใช้บุกุ
แปลว่าอะไร
ผมแปลว่าได้ว่าผม
เขาพูดเด็กผู้ชายเปล่า ไปฉี่ไหมไปกินอาหารอะไรปะเนี่ยร้านอาหารมา
แพง
เอากาแฟไม่เอาอยากกินสเต็ก
ไม่มีคาเฟ่แถวนี้ไม่มีเขาปิดไปหมดแล้ว
เอาเข้าน้ำที่มันก็ออกเลย
ไปเชิญเชิญเชิญ ปิดแล้วนะ
เอานี่ถ่ายรอบ
เนี่ย
รอบ อย่าลืมมาติดตามชมนะคะที่ไหนก็ไม่รู้
อะไร พามอน พิซซ่า
<laughs> โน่นโน่น ดูสิแนะนำนะคะมาช่วยอุดหนุนด้วย
ไป
ที่จริงนะ